ครับ น้อมกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม กราบนมัสการท่านพระมหาบุญเลิศ สวัสดีพี่แปมแล้วก็ผู้ฟังธรรมทางบ้านทุกท่านนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับ ธรรมะรื่นเริง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ท่านผู้ฟัง ธรรมทุกท่านทางบ้าน ทางสื่อออนไลน์ ทางช่องทางทุกช่องทางนะครับ ธรรมะวันนี้ หลังจากที่นอนหลับ ในค่ำคืนมา ตลอด <coughs> ราตรี ตลอดราตรีที่หลับ พักผ่อนมานะครับ ตลอด กาลนานไกลไม่มีประมาณ ที่หลับไหลอยู่ในความนึกคิดปรุงแต่ง ในความปรุงแต่งให้ค่าความหมาย ในการสร้างมโนภาพเรื่องราว ในการรับรู้รู้สึก ในอารมณ์ ในอาการจิต ในจิตตสังขารนี่แหละ ในสมมุติภาษาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สังขารคือรูปธาตุ คือร่างกายนี่แหละครับ ร่างกายทั้งร่าง ความคิดนึกอารมณ์ มโนภาพ อาการรับรู้รู้สึก ที่มันกระเพื่อมอยู่ภายในจิตของท่านนี่แหละครับ นี่คืออาการจิต อาการของจิตที่เรียกว่าจิตตสังขาร สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สังขารก็คือรูปธาตุร่างกายนี่แหละครับ สังขารก็คือนามธาตุ จิตตสังขารที่นึกคิดปรุงแต่ง สร้างมโนภาพ สร้างอารมณ์ สร้างอาการรับรู้ แล้วรู้สึก แล้วให้ค่าความหมายว่าเป็นเรานี่แหละครับ เราคืออัตตาตัวตนที่ถือครองไว้เป็นเจ้าของ โธ่เอ๋ย ไร้เดียงสา จังเลยหนอ เชยจริงๆ เฉยเฉย ถือครองอาการของจิตว่าเป็นเรา อ้าว ไอ้นี่มันจิตตสังขารที่มันปรุงแต่ง มันเป็นเครื่องมือ มันเป็นนามธาตุ นี่แหละ นามธาตุที่มันกระเพื่อมเป็นจิตตสังขาร เป็นความนึกคิดอารมณ์นี่แหละ ข้างในนี่แหละ มันปรุงแต่งขึ้นมาว่าร่างกายเนี่ยทั้งแท่งเนี่ย ไอ้กว้างศอกยาววาหนาคืบนี่แหละ ว่าเป็นเรา อ้าว ไอ้กว้างศอกยาววาหนาคืบ สุดท้ายแล้วมันก็ไปอยู่ในภาชนะ กล่องเล็กๆ แล้วก็มีญาติโยม ใส่ชุดขาวดำมา ร้องไห้เศร้าโศก เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนแค่นี้เองหรือ ไอ้รูปธาตุมันมีแค่นี้เองหรือที่มันเกิดมาแล้วเนี่ย เกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิต ตั้งแต่แรกเกิดทารกมา มาเรียนอนุบาล เตรียมอนุบาล 3 ปี <laughs> ขึ้นประถม มัธยม ปริญญา โอ้ย จบด็อกเตอร์ตั้งแสนล้านใบก็ไม่ ตายเปล่า เอ้ย ตุยเปล่า เขาว่าห้ามใช้คำที่ไม่สุภาพ ตออายอตุย <laughs> โอเค ภาษาสมมุตินะครับ <laughs> อย่าไปถือครองภาษานะครับ ผมสื่อสารภาษาเนี่ยเพื่อให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า รูปธาตุเนี่ยนะ คือร่างกาย นามธาตุเนี่ยนะ นามธาตุมันจับต้องไม่ได้ มันเป็นอาการของจิต มันเป็นความนึกคิดปรุงแต่ง มันเป็นอาการของจิตที่มันสร้างมโนภาพ เป็นเรื่องราวไปอดีต แล้วก็ปรุงไปในอนาคต โอ้โห เป็นมายาจิต โอ้ แล้วไปถือครองเป็นเจ้าของ ไปรู้สึกว่าเนี่ยอาการเหล่านี้เป็นเจ้าของ โอ้โห หลงมานะครับ หลงมาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนเนี้ย โอ้โห ไร้เดียงสาจังเลยเจ้าจิตเอ๋ย <laughs> หลงถือครองไปจน โอ้โห สวเสื่อมวัย เอ๊ะ เสื่อมวัยก็ได้เนาะ โอ้ สูงวัยก็ใช่ อ้าว ก็สมมุติเหมือนกัน <laughs> เสื่อมวัยสูงวัยจนถึง 70-80 โอ้ย มันใกล้จะเสื่อมสลายแล้วนะครับ ภาชนะสมมุติร่างกายนี้ รูปธาตุนี้ ก็ยังถือครองว่าความคิดปรุงแต่งนั้นเป็นเราเจ้าของอยู่นะ ความจำได้หมายรู้ ว่าเป็นเรา ว่าเป็นครอบครัว ว่าเป็นที่ดิน ว่าเป็นบ้านเรือน ว่าเป็นรถ โอ้ เป็นทรัพย์สินของเรา ก็ยังแบะถือครองไว้ สิ่งเหล่านี้อาศัยเพื่อใช้กิน ในวิถีชีวิต เพื่อดำรงชีพ ไอ้ร่างกายนี้ก็เช่นกัน เกิดมาก็เพื่ออาศัยเรียนรู้ สมมุติภาษาว่าขันธ์ห้า ขออนุญาตยก บาลีคำว่าขันธ์ห้ามาให้ ท่านทั้งหลายฟังนิดนึงนะครับ <laughs> ขันธ์ห้า เนี่ยไม่ใช่ขันตักน้ำนะครับ บางท่านบอกว่าเข้าห้องน้ำแล้วใช้ตักน้ำอาบน้ำได้ไม่ใช่นะครับไอ้นั้นเป็นขันอีกขันหนึ่ง <laughs> ธรรมะรื่นเริงนะครับ มีคำขันสักนิดนะครับ <laughs> ขันน่ะมันมี5กองนะครับ กองรูป นี่แหละ ร่างกายนี่แหละครับ นี่แหละ รูปที่มองเห็นนี่แหละ รูปธาตุนั่นแหละครับ ท่านทั้งหลาย <laughs> กองรูป มันเป็นรูปธาตุ เพราะว่ามันประกอบขึ้นด้วย พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่ามหาภูตรูปทั้งสี่ มหาภูตรูป ทั้งสี่ ธาตุ มีธาตุนะ เห็นไหม ธาตุ รูปธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม มาประชุมรวมกัน เกิดรูปธาตุคือร่างกายนี้ขึ้น <laughs> อ้าว ธาตุดิน ธาตุน้ำ ก็เป็นรูปธาตุที่ได้จากพ่อแม่นะครับ ธาตุดินได้จากพ่อ ธาตุน้ำ ได้จากแม่ ก็คือทั้งพ่อทั้งแม่แหละ มาประกอบรวมกันเป็น ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม เป็นธาตุอาศัย อ้าว ทำไมไม่มีสองธาตุนี้ร่างกายรูปธาตุเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้นะครับ ท่านทั้งหลาย ธาตุไฟเนี่ย ก็คืออุตุนั่นแหละครับ มันให้ความอบอุ่น มันช่วยในเรื่องของการเผาไหม้อาหารย่อยอาหาร ธาตุลมก็ที่ท่านหายใจอยู่นี่แหละครับ ธาตุทั้งสี่มันก็ไหลเวียนประชุมกันอยู่นี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนหรอก เลือดธาตุน้ำก็หล่อเลี้ยงร่างกาย สิ่งที่แข็งๆที่เป็นกระดูก เป็นผิวหนังอะไรเนี่ย ก็เป็นธาตุดิน ธาตุมาอาศัยโลกนี้ชั่วคราว มนุษย์ผู้เป็นสัตว์ประเสริฐ โอ้ ไอ้ข้าตัวเองก็เป็นสัตว์ประเสริฐ ทำไมหรือครับ สัตว์ประเสริฐเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีสติปัญญา มีสติปัญญา ให้ค่าความหมายว่ามีสติสัมปชัญญะ คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เอ๊ะ ไอ้รู้สึกตัวทั่วพร้อมมันคืออะไร <laughs> ขณะที่ มันรับ การกระทบ เห็นไหม เสียงเนี่ย ที่พูดไปเนี่ย แล้วผู้ฟังรับกระทบเนี่ย มันเกิดอาการที่จำได้หมายรู้ประเมินค่า อ้าว นี่แหละคือเครื่องมือในการเรียนรู้ สิ่งที่ผมถ่ายทอดอยู่เนี่ย คือรูปธาตุร่างกายเนี่ยนะครับ ที่พูดอยู่เนี่ย จริงๆมันก็เป็นภาชนะชั่วคราวอย่างหนึ่งที่มาอาศัยนะครับ แล้วอาศัยนามธาตุคือเสียงเนี่ยแหละครับ จิตตสังขารที่มันกระเพื่อมอยู่เนี่ยนะครับ เพื่อสื่อสารภาษาไทย ภาษาบาลี ก็แค่ภาษาสมมุติ เป็นเครื่องมือ ในการสื่อสารภาษา ขันธ์ทั้งห้า ผมแยกนะครับ แยกเป็นรูปธาตุเป็นนามธาตุ รูปธาตุก็คือร่างกายนะครับ ร่างกายของท่านที่อาศัยอยู่ นามธาตุ มี4กองนะครับ ก็คือกองสัญญา ก็คือความจำนั่นแหละครับ ความจำได้หมายรู้ประเมินค่า ไอ้ตอนนี้แหละ ไอ้แสงของธาตุชีวิต นิพพานธาตุอมตะธาตุเนี่ย ในเนื้อตรงนั้นมันยังมีอวิชชาคือความไม่รู้ มันฉายแสงออกมาเพื่อเรียนรู้เนี่ย พอมันฉายแสงออกมากระทบปุ๊บ แตะสัญญาคือความจำเนี่ย มันบันทึกไว้เลยนะครับ <laughs> มันบันทึกไว้เพื่อเรียนรู้นะครับ ท่านอย่าเพิ่งหลงว่ามันบันทึกไว้เพื่ออะไร มันจำได้หมายรู้นั่นแหละ มันเก็บเอาไว้บันทึกเอาไว้ครับ เดี๋ยวพอมันประเมินค่าขึ้นมาเนี่ย ประเมินค่าขึ้นมาเนี่ย แล้วมันยึดขึ้นมาว่า สิ่งสิ่งหนึ่งนี้ ที่จำนี้ ที่ประเมินค่าขึ้นมานี้เป็นเรา อ้าว มีเราเข้าไปแล้วนะครับ คืออัตตาตัวตนนะครับ พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติ หมายถึงว่า ธรรมชาติทั้งหลายไร้ตัวตนไร้เจ้าของ หมายถึงว่าธรรมทั้งหลายไม่มีเจ้าของไร้ตัวตนนะครับ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย มันเป็นของมันเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง สิ่งสิ่งหนึ่งมันเป็นเช่นนั้นเอง สัญญานะครับ นี่คือนามธาตุที่หนึ่งนะครับ พอมันมีเราจำได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องการเรียนรู้ต่อ มันก็ส่งต่อไปสังขารครับ นามธาตุตัวที่สองค่ะ ที่สองคือสังขาร ความคิด นึกปรุงแต่ง อ้าว ตัวนี้ตัวใหญ่ปักเอกเลยนะครับ <laughs> คิดมาตั้งแต่แรกเกิดจนถึง โอ้ ภาชนะนี้มันเสื่อม ต่ออายอตุยไปเลยนะครับ <laughs> ยังไม่รู้ว่าเราคิดนะครับ แบกความคิดมาตลอดเวลาทั้งชีวิต แม้ยามหลับอยู่ท่านก็ยังคิด ท่านยังคิดเอาไปฝันนะครับ <laughs> ไอ้ท่านคิดวนๆเรื่องเดิมๆแล้วสุดท้ายมันสมองมันตึงเครียดไม่พอนะกลางวันน่ะ ท่านไปนอนท่านก็นอนหลับ ไม่สนิทเพราะท่านคิดอยู่ สุดท้ายพอท่านหลับท่านก็ยังเก็บไปฝัน <laughs> โอ้โห ไรเดียงสาเอ๋ย <laughs> นะครับ เห็นความไร้เดียงสาของความคิดให้ได้นะครับ ท่านไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือสังขารนะครับ นามธาตุที่เป็นสังขาร เมื่อท่านคิดปรุงไปในสิ่งที่ดีท่านก็มีความสุข อ้าว เมื่อท่านคิดปรุงไปในเรื่องที่ไม่ดีท่านก็มีความทุกข์ อ้าว เกิดเวทนาครับ ขออนุญาตบาลีนิดนึงนะครับ เวทนาคือความรู้สึกนะครับ เมื่อมันรับรู้มันย่อมรู้สึกนะครับ แต่มันรู้สึกเพราะว่ามีเราเป็นเจ้าของ จึงมีเราสุข จึงมีเราทุกข์ อยู่ในการแบกอารมณ์นั้น อารมณ์ทั้งหลายเป็นเพียงเครื่องมือเป็นอาการของจิต ก็คือจิตตสังขารที่กระเพื่อมมาเพื่อเรียนรู้เท่านั้น แต่ไปถือครองเป็นเจ้าของไว้ โอ้ เราเป็นเจ้าของความสุข เราเป็นเจ้าของความทุกข์ โอ้ วันนี้เราทำบุญเยอะ ผ้าป่ากฐิน โอ้ สารพัดบุญเลย วันนี้เราไปปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมนะครับ เอาร่างกายไปแบก เอาร่างกาย แบกร่างกาย หยุดงานไป 3 วัน 7 วัน 5 วัน 10 วัน บางท่านก็หยุดเป็น 30 คอร์สพิเศษ <laughs> คอร์สปฏิบัติ <laughs> เอาร่างกายไปปฏิบัติ ฉันไปเดินจงกรมนะ ฉันไปนั่งสมาธินะ แล้วอะไรล่ะปฏิบัติอยู่อะ ร่างกายหรือ อ้าว พระพุทธเจ้าชี้ชัดเจนว่า ธรรมบรรลุที่จิต ธรรมบรรลุที่จิตนะ ไม่ใช่ร่างกายนะครับ แต่ท่านเอาร่างกายไปปฏิบัติ ปฏิบัติ นั่งหลายๆชั่วโมง โอ้ย นั่งบางท่านนะนั่ง3ชั่วโมง นั่งเป็นพระพุทธรูปนะครับ ไม่กระดิก สุดท้ายได้ของแถมครับ สารพัดโรคครับ เพราะว่าเลือดมันไม่ไหลเวียน มันกดทับ โอ้ บางท่านก็ได้หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท <laughs> นี่ไอ้โง่คนนี้ที่พูดอยู่นี่แหละครับ <laughs> เมื่อก่อนมันนั่งโอ้ยนั่งทีบางที8โมงถึง11โมงกับ3ชั่วโมง สุดท้ายมันได้ของแถมครับ L3 L4 ปลิ้นทับเส้นประสาทหลัง <laughs> ไอ้โง่มาเล่าเรื่องให้ฟัง <laughs> ไอ้โง่คนนี้แหละครับ <laughs> ไม่ใช่คนอื่น ท่านอื่นที่ก็ยังหลงไหลเอาร่างกายไปปฏิบัติก็ลองพิจารณาตามแล้วกันนะครับว่ามันบรรลุที่ไหน ท่านว่าท่านพัฒนาอุเบกขาจิต เอ๊ะ พัฒนาอะไร พัฒนามีสติรู้เวทนา รู้เวทนาหมายถึงว่าเวทนาที่เป็นความรู้สึกของทางกายด้วย เวทนาที่เป็นความรู้สึกของอาการจิตที่เป็นความรู้สึกนึกคิดด้วย ต้องพ้นจากความคิดปรุงแต่งด้วย เพื่อหาความสงบ เพื่อไปเข้าสู่อารมณ์สมาธิที่บาลีเรียกว่า เอกคตาจิต คืออารมณ์เดียว รู้อารมณ์เดียว <laughs> ขณะที่เกิดเอกัคคตาจิตรู้อารมณ์เดียวเนี่ย ขณะนั้น ธรรมชาติของจิตมันเข้าสู่สภาวะ ที่กระเพื่อมเล็กละเอียดที่สุด เขาเรียกว่าอุเบกขาจิต ท่านว่า พัฒนาอุเบกขาจิตต่อเวทนาทั้งหลาย หมายถึงอารมณ์ทั้งหลายนั่นนะครับ เห็นอารมณ์ทั้งหลายที่อาศัยเกิดขึ้นตามความเป็นจริง แล้วไม่ถือครอง นี่แหละอุเบกขาจิต ท่านว่าอย่างนั้น ท่านว่านี่แหละคือทางสายกลาง ใช่หรือ ใช่หรือความรู้สึกที่ร่างกาย ใช่หรือความรู้สึกที่เป็นอาการของจิต นั่นหรือทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ตอนนี้ถึงเวทนาแล้วนะครับ สุดท้าย เวทนาที่ท่านบอกว่า เวทนาสุข เวทนาทุกข์ เวทนาที่เป็น กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัปยากตาธรรมา อ้าว กุศลา นี่ผมไม่ได้สวดศพนะครับ <laughs> ธรรมะเรื่องอย่าคิดว่า ธรรมที่เป็นกุศล ธรรมที่เป็นอกุศล ธรรมที่เป็นอัพยากฤตคือธรรมที่เป็นกลางๆ อ้าว เข้าไปสู่ธรรมที่เป็นกลางๆนะครับ เวทนาที่เป็นกลางๆ ท่านว่านั่นคืออุเบกขาจิต อุเบกขาจิตมันตั้งอยู่ในความที่เรียกว่าจิตตั้งมั่น หรือว่าอารมณ์เดียวนั่นแหละท่านทั้งหลาย เมื่อมันเข้าสู่จิตตั้งมั่นที่เป็นอารมณ์เดียว สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเข้าไปสู่วิญญาณ วิญญาณคือ อาการจิตที่มันรับรู้อารมณ์นะครับ ที่มันรู้สึกในอารมณ์ทั้งหลาย แล้วมันรู้แจ้งว่า อารมณ์นี้เป็นอย่างไร แล้วมันให้ค่าจบตรงเนี้ย มันประจักษ์แจ้งว่า ไอ้กระบวนของรูปธาตุตั้งแต่มันผัสสะทางหูตาจมูกลิ้นร่างกายเข้ามาที่มันสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย แล้วเข้ามาสู่ทำอารมณ์มาเป็นขั้นตอนตั้งแต่ตัวสัญญาความจำมาเนี่ย เข้าสู่สังขารความนึกคิดปรุงแต่งมาเนี่ย เข้าสู่เวทนาความรู้สึกเนี่ย แล้วเข้ามาสู่การ รู้แจ้งอารมณ์ก็คือตัววิญญาณ เหล่านี้ มันเป็นนามธาตุทั้งแท่งเลยนะ สี่ตัวเนี่ย แต่มันอาศัยรูปธาตุเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือสื่อสารภายนอก แล้วนามธาตุทั้งสี่เนี่ยแหละเขาไปถือครองรูปธาตุ นี่แหละ ว่าโดยย่อขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ อ้าว ทำไมล่ะ อุปทานคือการถือครองยึดมั่นขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ย นี่ไม่โป้งหรือเปล่า เฮ้ย หรือฝ่ามือ ไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยมันนิ้วชี้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ มันฝ่ามือ นิ้วทั้งห้าเนี่ย มันขันธ์ห้าเหรอ ไหนขัน ไอ้นี่มันฝ่ามือ อุปมาให้ฟังท่านทั้งหลาย เสียงที่กระเพื่อมอยู่เนี้ย มันก็ไม่มีอยู่จริง เสียงที่กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เนี้ย คือจิตตสังขาร คือนามธาตุที่ให้ค่าสื่อภาษาสมมุติ ถ่ายทอดองค์ปัญญาถึงท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตื่นเถิด เห็นให้ได้ว่าอาการที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เนี่ย มันเป็นอาการของจิต ที่มันเกิดจากความว่าง เกิดจากความบริสุทธิ์ที่ไม่มีอะไร มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันกระเพื่อมขึ้นมาเพื่อสื่อสารภาษา กระเพื่อมขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แห่งปัญญา แท้จริงแล้วเนี่ย ตัวธรรมธาตุเนี่ยที่เป็นธาตุบริสุทธิ์ เป็นธาตุรู้ธาตุชีวิต เป็นต้นธาตุ มันมีอยู่ในตลอดอนันตกาล แต่รูปธาตุเนี่ยมันมาถือครองเป็นเจ้าของร่างกายนี่แหละครับ เปลี่ยนภาชนะไปเรื่อย เป็นแมวบ้าง เป็นหมาบ้าง เป็นจิ้งจกตุ๊กแก โอ้ ภาชนะน้อยใหญ่ในสามแดนโลกธาตุ ในอบายภูมิทั้งสี่บ้าง อยู่ในสุคติทั้งหกบ้าง เป็นรูปประพรหม เป็นอรูปประพรหมทั้ง20บ้าง ไอ้นี่เขาสมมติภาษาว่า31ภพภูมิ สมมุติภาษาเหล่านี้ก็คือตัวจิตตสังขารของอารมณ์ปรุงแต่งที่มันสร้างภพชาตินั่นแหละครับท่าน สร้างภพชาติชรามรณะไม่จบสิ้น วัฏฏะแห่งความนึกคิดปรุงแต่ง แห่งจิตตสังขารที่ให้ค่าความหมายว่าเป็นเราแล้วถือครอง อุปทานขันธ์ห้านั่นแหละเป็นทุกข์ ก็คือรูปธาตุนามธาตุนี่แหละครับ ธรรมธาตุที่ใสบริสุทธิ์มันแสดงอาการกระเพื่อมขึ้นมา ขณะนี้ท่านทั้งหลายฟังให้ชัดนะครับ อาการกระเพื่อมกำลังแผ่สัจธาตุองค์ปัญญา ถึงท่านทั้งหลาย นี่คือธรรมะยุคใหม่ การแผ่สัจธาตุองค์ปัญญา ถึงดวงจิตทั้งหลายทั้งของคนและสัตว์ ทั้งมนุษย์และมิใช่มนุษย์ ในทุกมิติ ในทุกมิติจิต ในทุกพลังงานที่กดทับ ไม่ว่าท่านจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในโลกใบนี้ ทุกดวงจิตในสามแดนโลกธาตุ ทุกดวงจิตในอนันตจักรวาล เต็มสากลจักรวาล สัจธาตุแห่งความเป็นจิตพุทธะ แผ่สัจธาตุองค์ปัญญาความบริสุทธิ์ยิ่งยวด ถึงทุกดวงจิตให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ให้ประจักษ์แจ้งว่าอาการทั้งหลายที่รับรู้รู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่ปรุงแต่งทั้งหลายนี้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะรู้รอบในกองสังขาร จะละแล้วซึ่งสังขารไม่แม้แต่อาศัยจิตตสังขาร จิตดวงนี้ จะบริสุทธิ์ถึงที่สุด เหมือนพ่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านงดงาม เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะนำเอาองค์ความรู้แห่งปัญญานี้แหละ มาสอน ทุกคนทุกดวงจิต จะแผ่สัจธาตุองค์ปัญญาให้ทุกดวงจิตซึมซับ นี่คือธรรมะยุคใหม่จะจิตสู่จิตจะสัจธาตุสู่สัจธาตุสัจธาตุแก่นแกนธาตุต้นองค์ความรู้ อันมีพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นแก่นแกนธรรมธาตุต้นองค์ความรู้ มีท่านพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม พร้อมด้วยพี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติทำหน้าที่ แสดงธรรม ถ่ายทอดองค์ปัญญานี้ทำหน้าที่หรือดวงจิตวิญญาณทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุหรือวัฏฏะแห่งทุกข์วัฏฏะแห่งการเกิด วัฏฏะ ต้องจบลงในยุคนี้ สัจธาตุนี้มาทำหน้าที่แทนพ่อ ทุกพระองค์ แม้กายนี้แต่สลาย สัจธาตุนี้ไม่มีวันเปลี่ยน สัจธาตุนี้จะเป็นหนึ่งเดียวกับต้นองค์ความรู้ทำหน้าที่หรือสัตว์จน ดวงจิตสุดท้ายจบวัฏฏะ ไปด้วยกัน สาธุเจริญธรรมยามเช้าทุกท่านครับ